สวัสดีพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับ วันนี้ไปพบกับหน้าหมาสตูดิโอกันอีกแล้ว วันนี้ไปชมพักสมองกับเบลฮากันได้เลยอะพบกับเพื่อนตอนผมหลังจากกินข้าวเที่ยงเสร็จ
แล้วนี่โกโจนก็มาดิไอ้สัตว์เปิดเพลงตอนอาบน้ำแล้วมันดันเล่นเพลงที่ไม่ชอบ
เฮ้ยคือมันจะไม่อยากกูเทวะโอ้กูตอบโพหัวไปปิดโอ้ย
เมื่อคุณต่อแถวยาวแล้วไม่ได้คุณอยู่ข้างหน้า โอ้โหเดินผ่านเวลาเลย เมื่ออยู่ดีๆครูก็ให้ไปตอบคำถามราชเรียนกู
ฮะเหี้ยอะไรเนี่ยกูยังไม่รู้เหี้ยอะไรเลยไอ้สัตว์ลงกูมาทำเหี้ยอะไรเนี่ย
เมื่อครูสุ่มทำงานคู่แล้วได้อยู่กับเพื่อนสนิท
<laughs> เล่นได้เลยเล่นได้แล้วกู
เพื่อนที่กำลังคุยกันหลังออกจากห้องสอบ
ก็ตอบกอป่ะเฮ้ยกูก็ตอบกอไปกัน
กูที่ตอบว่าเฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยมึงตอบเหี้ยอะไรกันเนี่ยกูถูกบ่เนี่ยเมื่อกูจะเข้าเซเว่นแต่ลืมแมส
กูสิได้ข่าวบ่ว่าดิบ่ได้ซื้อของแล้วกลับเพื่อนก่อนเด้
นักเรียนขี้เกียจได้เดี๋ยวครูมาไม่กี่วิต่อมาเอ้ยเอ้ยเอามาเลยเอ้ยเอ้ยตีมันโอ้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 โยโยโย
เฮ้ยกูก็หล่อดีเหมือนกันนะดี ไอ้หน้าไหนวะกูไม่หล่อวะ ก็หลอกชิบหายเลย
เมื่อครูพาเด็กไปยกโต๊ะเฮ้ยเหี้ยเอาพนักกาไปเลยไอ้สัตว์เดี๋ยวทำไมต้องเอาคนใหญ่ๆไปด้วยวะ
เมื่อวานเลิกนอนกี่ทุ่ม3 ทุ่มครับเป้
3 ทุ่มหรือตี 3ไอสัตว์แม่งเอาซะโอ้โหไอ้เหี้ยเผลอกดถ่ายรูปตอนกลางคืน
เอี่ยงวะเนี่ย เอี่ยงวะ
ไม่ทราบว่ามีอะไรจะฝากถึงผู้เล่นไหมครับหรือเปล่าครับ
เลิกขโมยของกูได้ละไอเด็กเหี้ย
อาจารย์บอกตัวไหนสำคัญให้ไฮไลท์เพื่อน นิดเดียวส่วนกูเนี่ยทั้งแถบไอ้เหี้ยไม่กูไม่รู้สักอย่างเลยนี่คือสภาพของคุณตอนเข้าห้องน้ำโรงเรียนนี่กูมาขี้หรือปากขายยาวะกูถามจริงเราไปชิบหายเลยไอ้เหี้ยเบียร์อะไรอยู่ข้างหลังกูวะเมื่อเพื่อนของผมเห็นสาวเดินผ่าน
เฮ้ยว่าไงไปสาวน้อยไปกับพี่หรือเปล่า
ผมที่เตือนเพื่อนด้วยความหวังดีให้เขามีอนาคตบ้างนะเพื่อนเดี๋ยวไปเอาคนเลยกูสงสารเขา
ฉันได้กลิ่นเหมือนมีคนเอาอะไรมากินในห้องอยากให้ครูรู้ด้วยว่าใคร เด็กหลังห้องงำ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 โอ้แซ่บอีหลีเลยพี่น้อง
เมื่อนักเรียนแก้โจทย์90คูณ4เท่ากับ360วงกลมเท่ากับ360สี่เหลี่ยมก็ต้องเท่ากับวงกลม เฮ้ยจะเราสึกบาทไม่มึงอะกูสายคิดคนมาเทปตายมึงเอามาทำอย่างนี้สวัสดีเธออาวุธที่กูรู้จัก
ไม่
ต้องเป็นนี้สิ กล้วยสหายคนเด่นเจเดเจ แถวนี้แม่งเถื่อนว่ะ
เถื่อน ก็เถื่อนก็เถื่อน
เมื่อผม7 ขวบจึงสงสัยว่าทำไมพระจันทร์ตามผมทำไมอ่ะ
มาตามกูทำไมครับเนี่ย
เมื่อผมคิดว่าเมื่อวานเป็นวันที่แย่มาก พอมาถึงวันนี้แล้วก็ไอ้สัตว์ไปอยู่ข้างบนได้ไงวะเนี่ยไอ้สัตว์เอ้ยเมื่อผมกำลังดื่มน้ำเป๊ปซี่อยู่แล้วเพื่อนถามว่าทราบบ้างเปล่าก็มาดีสัตว์กูต่อให้สองคนเลยอ่ะ เมื่อคุณเพิ่งอกหักมาใหม่ๆแล้วเพื่อนก็เปิดเพลงบิว มึงจะเปิดหาเบงเพื่อบอกคุย
ตัวเองเขาอยากกินผัดไทยประตูผีอ่ะ
เธอสั่งเลยครับที่รัก
ลูกค้าไม่ทราบว่าอยู่ไหนครับอ๋อคุณลงมาเลยค่ะอยู่เอเลติกนะคะ เอเลติกกูจะลงไปไงเนี่ย
95 บาท
เฮ้ยทำไมมันเพลงจังเลย
ปัดเติมเกม 1,500 บาทเอ้ยของมันต้องมีให้เพื่อนวันนี้มึงไปซ้อมดนตรีปะ
ไปดิ
ความคิดของเครื่องดนตรีเชี่ยกูจะพังอีปะวะเนี่ยเมื่อผมอยู่กับครอบครัวแล้วได้ยินเพื่อนพูดคำหยาบโอ้ก็รับไม่ได้ไอ้เหี้ยนี่พูดคำหยาบก็รับไม่ได้อาหารแมวมาม่าถ้วยเดียวก็อิ่มไปหนึ่งวัน คุณพ่อเมื่อคุณปิดไฟดวงสุดท้ายแล้วรีบวิ่งไปที่เตียงก่อนที่จะมีผีวิ่งไล่คุณเฮ้ยผีตามหลังกูบอกว่าดี
กินข้าวไปลูกไม่เอาไม่กิน
แม่ยกช้อนเข้าขึ้นสูง
เพื่อไปมาแล้วฟิวฟิวอ้ำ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 ลูก กินก็ได้วะไอ้สัส
ทำไมคำตอบเหมือนกันทุกคนเลยอ่ะก็คำถามมันเหมือนกันดิครับคุณครู
เออว่ะทำไมกูคิดไม่ได้วะ
ผู้หญิงเล่นเกมไหมครับอุ้ยน่ารักจังเลยงงงิงงงงีโอ้ทำไมมาน่ารักขนาดนี้ผู้ชายเล่นเกมไหมครับแล้วก็ตูมเรามาเลยไอสัตว์ตลบมันเลย
ช่วยบอกให้น้องเธอที่อยู่ข้างหลังหยุดวิ่งได้ไหมอ่ะมันเสียสมาธิผม
อยู่คนเดียวในบ้านอ้าวเฮ้ยผีหรือเปล่าวะไอสัตว์เอาละใครพร้อมจะ present ออกมาก่อนได้เลยผมยังไม่พร้อมก็ขอเวลาเตรียมตัวอีกแป๊บหนึ่งนะครับอาจารย์
โอเคงั้นมึงออกมา อ้าวกูบอกว่ากูขอเตรียมตัวมึงไม่ได้ยินหรือไง
คุณตำรวจครับคนที่ผมคุยอยู่น่าจะหายตัวไปครับ
มีหลักฐานไหมครับ
เขาบอกว่าเดี๋ยวไปอาบน้ำก็นานมากแล้วยังไม่ทักผมกลับมาเลย
ชัดเลยเขาไม่เอามึงกับไอสัตว์
ก็สามีจะกินได้เชื้อโรคและแบคทีเรีย
ใครแม่งตะกดวะเอาที่มึงสบายใจเลย
เพื่อนมึงมีกระสุนกับยาแบ่งให้กูไหมวะ
กูไม่มีเลยอ่ะไอสัตว์เตรียมกระเป๋าบอกไม่มีส้นตีนเถอะ